สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ อยู่กับเด็ดชีฮิตเหมือนเดิมเหมือนเคยเน้อครับนะครับตอนเช้าวันนี้วันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาดูแปลงนาของผมนะครับซึ่งปลูกไปเมื่อวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมหกเจ็ดเหมือนกันนะครับณวันนี้วันที่แปดกันยายนหกเจ็ดก็อายุได้สิบสี่วันวันนี้พอดีครับ ผมปลูกข้าวกขอสิบไปนะครับตั้งเหนือเรียกว่าข้าวดอครับพ่อแม่พี่น้องครับ ข้าวดอก็ มีหลายสายพันธุ์นะครับตอนนี้ผมปลูกข้าวกขอสิบนะครับ นี่ครับต้นกล้าตรงนี้นะครับยังเหลืออยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับต้นกล้าเหลืออยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องคนไหนสนใจนะครับเอาไป เอาไปซ่อมเอาไปปลูกได้เลยนะครับเหลืออยู่ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถาดนะครับได้อยู่นะครับนี่ครับเหลืออยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบถาดเอาไปซ่อมเอาไป ปลูกได้เลยนะครับ นี่ครับผมก็ปลูกข้าวกขอสิบกล้าพันธุ์นี้ก็เป็นข้าวกขอสิบเหมือนกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ครับพอเถอะครับ มาดูครับมาดูการอัปเดตนะครับวันนี้ผมพาพ่อแม่พี่น้องมาดูนะครับ ตั้งนี้เลยว่าข้าวดอครับข้าวดอก็มีอยู่หลายสายพันธุ์นะครับกขอสิบก็เป็นข้าวดอกขอสิบห้าก็เป็นข้าวดอ เหลืองอุบลก็เป็นข้าวดอครับข้าวดอขาวก็เป็นข้าวดอครับที่ผมรู้จักมานะครับที่ปลูกให้ลูกก้าไปนะครับผมก็เพาะรับจ้างพ่อก้าดำนาให้ลูกก้าอยู่นะครับปีนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับฤดูกาลล่าสุดปลูก วันที่สี่สิงเอ่อวันที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมานะครับก็ปลูกข้าวดอขาวเหมือนกันนะครับ เอ่อก็ปลูกข้าวกขอสิบเหมือนกันนะครับเหมือนแปลงนาของผมนี่ครับนะครับไปดูครับ หลังจากที่ปลูกเมื่อวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมหกเจ็ดที่ผ่านมานะครับ วันนี้อายุได้สิบสี่วันนะวันนี้พอดีนะครับผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาพอครับเป็นจะได้พองนะครับสิบสี่วันหน้าตาเป็นจะได้พองนะครับ สิบสี่วันนะครับต้นเขาก็จะมี แทงยอดออกมาแล้วครับ ก็จะเห็นดูนะครับพอครับจะมีใบโกงใบงอนะครับนี่ครับสิบสี่วันนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันเอทุกเจ้านะครับนี่ครับ หลังจากที่ปลูกได้สิบสี่วันสิบห้าวันครึ่งเดือนนะครับ ลักษณะหน้าตาก็จะมีใบโกงใบงอแบบนี้นะครับปลูกข้างแรกครับผมปลูกหูหรือก้า ลูกก้าบุคคลใจอ่อนว่าเอ๊ะมันทำไมเหลืองครับมันโดนแดดนี่ยิ่งใจอ่อนนะครับแต่ถ้าหลังจากที่ ป่นเจ็ดวันแล้วครับปลูกข้างแรกครับผมแนะนำให้ลูกก้าว่าอย่าเพิ่งเอาน้ำเข้าอย่าเพิ่งเอาน้ำใส่นะครับ รอให้ติดก่อนนะครับปล่อยแห้งน้ำไปก่อนแล้วก็ ระบายน้ำไปหมดแล้วครับเวลาฝนตกมาจะได้น้ำบักขังนะครับก็แนะนำลูกก้าจีหลังจากที่ห้าหกวันต้นข้าวติดดีแล้วก็เอาน้ำเข้าใส่ครับปิดน้ำขังน้ำไว้จีนะครับ หลังจากผ่านไปสิบสี่วันสิบห้าวันก็หน้าตากับไปจีนะครับนี่ครับใบโกงใบงอไปจีนะครับผมใบโกงใบงอไปจีนะครับนี่ครับเขาแทงหยอดออกมาครับ ใบงอลงครับเริ่มสวยงามแล้วครับ นะครับเริ่มสวยงามครับอายุสิบสี่วันนะครับเป็นข้าวกอขอสิบนะครับ ผมจะอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้ ได้รับชมตลอดนะครับ ตั้งแต่เริ่มปลูกมาแล้วก็สิบสี่วันหนึ่งเดือนเดือนครึ่งสองเดือน สองเดือนครึ่งนะครับประมาณสองเดือนครึ่งนี่ก็เริ่มเก็บเกี่ยวแล้วนะครับข้าวกอขอสิบนะครับเป็นข้าวดอครับจะเก็บเกี่ยวในปลายเดือน พฤศจิกายนต้นเดือนธันวาคมก็ประมาณนี้ครับก็จะเกี่ยวข้องกับกขหกต้นสูงซึ่งเป็นข้าวนาปีนะครับตัวนั้นก็พร้อมเก็บเกี่ยวพร้อมกันเลยนะครับผมจะอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมทุกขั้นตอนนะครับพ่อแม่พี่น้องจะไม่พลาดนะครับ ก็เป็นสิ่งดีๆครับจากช่องเด็ดชีเฮดนะครับที่นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ครับพอดีฝนตกครับเมื่อตะคืนครับน้ำเข้ามาจี้นะครับแต่ก็บ่มีปัญหาครับพ่อแม่พี่น้องครับปล่อยน้ำเข้ามาเรื่อยๆครับเพราะว่าเข้าเขาติดแล้วครับ อายุหนึ่งเดือนเอออายุสิบสี่วันแบบนี้ครับสบายสบายแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็เป็นข้าวแหมยางหนึ่งนะครับพันหนึ่งครับที่ตอบโจทย์ ตอบโจทย์นาสำหรับที่น้ำมาปลายฤดูกาลยังปลายเดือนสิงหาคม ต้นเดือนกันยายนนี่นะครับก็เป็นข้าวที่ ตอบโจทย์ได้ดีครับพ่อแม่พี่น้องครับปลูกในช่วงนี้ได้นะครับปลูกในช่วงนี้ก็จะ จะจะดีนะครับ มาค้นหาหาเจื้อเข้ามาได้หาพันธุ์เข้ามาได้ครับเข้ากขอสิบหรือว่าเข้าดอครับตอบโจทย์เลยครับ ล่าสุดครับผมปลูกเมื่อวันที่สี่ กันยายน สี่ไร่ครับตอนนั้นก็โดนน้ำท่วมผมก็ไปปั่นให้ครับเอารถไถปั่นให้แล้วก็พร้อมปลูกเลยครับ พอดีหารถไถมาได้อ่ะผมก็มีรถอ่ะผมไม่ปั่นให้บอกของรถคาจิ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสี่กันยายนนะครับ ตัวนี้ก็วันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมนะครับผมจะอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเรื่อยๆนะครับ ว่าผลผลิตเป็นจะได้นะครับจนถึงเก็บเกี่ยวแล้วนะครับว่าผมเก็บเกี่ยวจะได้แล้วก็ ผม แล้วก็อัปเดตเรื่อยๆนะครับอัปเดต เรื่อยๆเลยนะครับนี่ครับพอนะครับใบกงใบงองามๆจีครับนี่ครับ นี่ครับเริ่มงามแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับเราก็ขอสิบ อายุได้สิบสี่วันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ครับหน้าตาก็งามๆจีเลยนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับเพื่อปีหน้า พ่อแม่พี่น้อง สนใจที่จะ มาปลูก จ้างผมไปปลูกฮื้อนะครับไปประดับฮื้อก็ผมก็พ่อกล้าฮื้อแล้วก็ไปปลูกฮื้อลูกก้านะครับ ปีนี้ก็หลายเจ้าอยู่นะครับเจ็ดฤดูกาล หกเจ็ดไปแล้วนะครับปีนี้ครับปีหน้าก็ว่ากันใหม่นะครับ ขอเข้ามาติดต่อผมได้ครับบ้านกอน้อยตำบลทุ่งกล้วยอำเภอภูซางจังหวัดพะเยา เข้ามาซอยหนึ่งหลังสุดท้ายซ้ายมือครับ หรือติดต่อเบอร์โทรเบอร์งานของผมนะครับศูนย์ แปด สอง สาม แปด หก แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ครับ ก็ตามนี้ได้เลยนะครับปล่อยไปน้องครับงามๆครับข้าวกอขอสิบข้าวดออายุสิบสี่วัน ใบกงใบงอครับ ใบงอจีครับแตกยอดแทงยอดออกมาแล้วนี่ครับ นะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับ จะได้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งผมสิครับป้ากันคลิปใหม่นะครับขอบคุณครับ